ตั้งโจทย์ผิดคำตอบผิด ลมหายใจที่สองพี่ทวนให้นิดนึงแล้วกันหนูจะได้ชิงรางวัลได้ลมหายใจที่หนึ่งเพื่อเป็นไม้แขวนเสื้อจะยืนตรงไหนไม้แขวนเสื้อต้องดูดีเหมือนหุ่นในยังในห้างเข้าใจไหมคะหลังตรงตัวตรงเปิดไหล่ไผ่อกยกคางหลังตึงขาชิดนั่นคือลมหายใจที่หนึ่งลมหายใจที่สองเพื่อทำให้ใบหน้าเรามีความสดชื่นแจ่มใสด้วยการสลายอารมณ์นะคะลมหายใจที่สามคือพลังในการขับเคลื่อนค่ะอันนี้เอามาโชว์ไม่ได้ใช้ไม่ได้ต้องใช้สำหรับฝึกฝึกเพื่อที่จะเอาไว้รู้นะคะและก็ลมหายใจที่สี่ก็คือพลังพลังงานของเราที่จะหยิบจับสิ่งของต่างๆในการเคลื่อนไหวและ
ไม่ดังเลยเอาแบบดังขอครั้งเดียวเลยค่ะดังๆเลยค่ะ ค่ะค่ะ แต่ว่าถ้าพิจารณาให้ของรางวัลนี่คือจะแค่สี่ท่านนะคะว่าใครดังที่สุดนะคะ เริ่มเลยค่ะหนึ่งสองสามค่ะ ทำเลยค่ะ หายใจแล้วก็ปล่อยเลยค่ะเต็มที่ค่ะ ขออีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเราจะให้วิทยากรนะคะเป็นผู้ตัดสินว่าใครทำได้ถูกใจและเสียงดังที่สุดค่ะ ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะคะเต็มที่เลยค่ะพร้อมเริ่มค่ะ หายใจเข้าค่ะ เข้าลึกๆค่ะ ปล่อยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ